สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับ อี พี นี้ยิ้มจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปชมคอนโดมิเนียม อีกหนึ่งทำเลในทำเลศักยภาพค่ะ ภายในโครงการลุมพินีเมกะซิตี้บางนาค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เดินทางมายังโครงการได้สะดวกสบายนะคะ เพราะว่าอยู่ในจุดขึ้นลงทางด่วนค่ะ บนถนนบางนาตราด เชื่อมถนนนะคะไปยังวงแหวนกาญจนาภิเษกได้ด้วยละค่ะ และนอกจากนี้นะคะ โครงการเนี่ยก็ยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลย อยู่ใกล้นะคะกับสถานศึกษานะคะ อย่างมหาวิทยาลัย เอ แบค ค่ะ มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ใกล้นะคะ โรงพยาบาลปิยมินทร์ค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าบางนา อีเกีย เมกะบางนาค่ะ สนามบินสุวรรณภูมินั่นเองนะคะ ภายในบริเวณโครงการค่ะคุณผู้ชม เขาออกแบบมาให้ร่มรื่นน่าอยู่มากๆ กับพื้นที่สีเขียวนะคะ ลายล้อมไปทั่วทั้งโครงการเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีนะคะระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ เข้าออกผ่านทางคีย์การ์ด Access ค่ะ กล้องวงจรปิด รปภ.ที่จะดูแลลูกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีพื้นที่ส่วนกลาง สวนหย่อม สนามเด็กเล่น ฟิตเนส และสระว่ายน้ำค่ะ อีกทั้งนะคะ ยังมีร้านสะดวกซื้อ ร้านอาหารค่ะ และร้านซักอบรีด ไว้บริการลูกบ้านด้วยล่ะค่ะ สะดวกสบายน่าอยู่นะคะ แบบนี้เดินทางก็ง่าย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าภายในห้องจะสวยน่าอยู่แค่ไหน ตามยิ้มไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะ ยิ้มก็มาอยู่ที่ห้องเลขที่ เจ็ดเก้าทับหกศูนย์ห้า ค่ะ อยู่ที่อาคาร บี นะคะ ชั้น ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ห้องนี้นะมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ภายในห้องนะคะ มีขนาดพื้นที่ ยี่สิบหกจุดสามแปด ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในบริเวณห้องกันดีกว่าว่าจะสวยน่าอยู่แค่ไหนตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ ยิ้มก็อยู่ภายในบริเวณห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เข้ามาภายในห้องนะคะ คุณผู้ชมจะพบกับบริเวณห้องโถงก่อนค่ะ ห้องนี้ใช้เป็นห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกก็ดีเลยล่ะค่ะ สามารถเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์นะคะ กับโซฟา ชั้นวางทีวี หรือว่าจะเป็นตู้โชว์ได้ด้วยค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีรองเท้านะคะ เยอะๆก็สามารถที่จะตั้งตู้รองเท้าไว้บริเวณด้านข้างได้ค่ะ และถัดมานะคะเป็นบริเวณห้องนอนค่ะคุณผู้ชม เขามีการกั้นพื้นที่นะคะกับกระจกนะคะบานสไลด์นะคะ เพื่อเพิ่มเติมความเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นค่ะ ภายในบริเวณห้องนอนค่ะค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวค่ะ มีการ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมสามารถที่จะวางเตียงขนาด ห้า ฟุตนะคะ พร้อมกับนะคะมีพื้นที่ที่จะเพิ่มเติมโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าจะเป็นมุมทำงานได้ด้วยค่ะ ห้องนี้มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ค่ะ ที่จะเปิดรับลมนะคะ ชมบรรยากาศด้านนอกกับชั้น ยี่สิบเอ็ด สวยๆ ได้ด้วยค่ะ และสำหรับพื้นที่ถัดมาด้านในของตัวห้องนะคะ เขามีการ built-in ค่ะ เคาน์เตอร์ครัว ท็อป ซิงค์ล้างจาน พร้อมกับชั้นวางของไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการทำอาหารหรือว่าเตรียมอาหารได้เลยค่ะ พื้นที่นี้นะคะจะมีห้องน้ำค่ะอยู่ติดกันนะคะ มีการแยกนะคะพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกค่ะ และสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ และพื้นที่ห้องครัวนะคะ จะอยู่ติดกับโซนของระเบียงค่ะ มีประตูกระจกบานสไลด์เปิดปิดนะคะ สามารถที่จะระบายกลิ่นขณะที่ทำอาหารค่ะ ไปยังระเบียงด้านนอกได้ด้วย และคุณผู้ชมค่ะ สามารถใช้พื้นที่ระเบียงค่ะ เป็นพื้นที่ซักล้าง วางเครื่องซักผ้านะคะ หรือว่าตากผ้าได้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดลุมพินีเมกะซิตี้บางนา เริ่มต้นที่หน้าเซ็นทรัลบางนา ขับตรงไปบนถนนบางนาตราด ห้าจุดห้า กิโลเมตร แล้วกลับรถ จากนั้นขับต่อไปอีก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากเป็นเจ้าของห้องนี้นะคะ กับโครงการลุมพินีเมกะซิตี้บางนาค่ะ อยู่บนทำเลศักยภาพ ห้องสวยวิวดี คุณสามารถที่จะติดต่อสอบถามนะคะเข้ามาค่ะ ได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage นะ J Asset Management และ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่จะคอยให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ และคุณยังสามารถที่จะนัดชมสถานที่จริงได้ด้วยค่ะ นอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายที่เลยล่ะค่ะ ทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดและปริมณฑลที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกัน ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ